จากท้องนาสู่ท่าเรือการส่งเสริมข้าวครบวงจรสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดในน้ำมีปลาในนามีข้าวคํำกล่าวนี้คงจะไม่เกินเลยสำหรับประเทศไทยข้าวพืชอาหารหลักและสินค้าส่งออกนำเงินตราเข้าประเทศอันดับต้นๆของไทยวันนี้เราจะพาไปชมสหกรณ์แห่งหนึ่งที่ส่งเสริมการผลิตข้าวแบบครบวงจรและนำมาแปลรูปส่งไปจำหน่ายยังต่างประเทศ ปัญหาราคาปัจจัยการผลิตที่เพิ่มขึ้นซึ่งส่วนทางกับราคาผลผลิตจากการทราบปัญหาของสมาชิกที่มีอาชีพทำนาสากลการเกษตรเมืองลับแลจำกัดได้ร่วมกับกรมส่งเสริมสหกรณ์หาแนวทางช่วยเหลือสมาชิกโดยได้จัดทำโครงการส่งเสริมการปลูกข้าวแบบครบวงจรเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตเน้นการผลิตที่มีคุณภาพแตกต่างปลอดภัยต่อผู้ผลิตและผู้บริโภคพร้อมสแสวงหาช่องทางการตลาดที่แตกต่างออกไป ปัจจุบันสากลการเกษตรเมืองลับแลจำกัดได้แปลรูปเป็นข้าวกล้องจำน่ายให้ผู้ส่งออกข้าวไปต่างประเทศจากข้อมูลปี2564สามารถจำน่ายข้าวได้มากกว่า3,900ตันมูลค่ากว่า46.6ล้านบาทผมได้เรียมใสยมงคลสมาชิกสหกรณ์การเกษตรเมืองลับแลจำกัดทำนามา90ไร่ เป็นมสมาชิกมาสามสิบปีก่อนนี้ก็ขายแล้วก่อนเนี้ยเข้าไปขายตามลุงเสียหรือมีตะแกมาเรียหาว่าจะเอาโน่นขายตรงนี้ดีเกี่ยวอะไรเขาก็จะมาหามีนายหน้ามานั่นแหละแล้วก็ไปขายตามลูกเสียโทวไปแล้วปัญหาที่พบจากการขายข้าวให้ได้หน้าถูกกดราคาราคาก็จะต่ำลงมาอะไรอย่างงี้มันจะมีปัญหาตรงนี้แหละครับที่ว่า ขายเข้าทั่วไปนั่นนะแต่ก่อนเนี้ยหลังจากเข้าลวลงโครงการเกษตรกรก็มีเงินทุนมาให้มีคำแนะนำมีเมล็ดพันธุ์มีตลาดดูแลทุกอย่างให้มีเงินทุนมีรถดำถ้ามามีปุ๋ยเอามาดูแลแล้วก็รับชื่อถูก,ถก,ถกตลาดมันรอกมันจะถูกกว่าพอเกษตรกรรับซื้อหลักมันจะขึ้นราคาไปอีกตันละห้าร้อย ถ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ได้หน0่พัน้าบาทต่อตันส่วนต่างนะแต่ก็เดี๋ยวนี้ก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้นทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้นจุดเริ่มต้นของสหกรณ์การเกษตรเมืองรับเปีดยงจำกัดนะครับเราได้ผลิตข้าวสีขายในประเทศทางเชียงรายนะครับได้เห็นว่าสหกรณ์การเกษตรเมืองรับเปีดยจำกัด ผลิตข้าวแข็งก็ได้มาสั่งวัตถุดิบจากสากลการเกษตรเมืองรับแลยจำกัดเพื่อไปคัดแยกและแปรรูปนะครับข้าวนําไปส่งยังต่างประเทศแล้วหลังจากนั้นทางคู่ค้านะครับที่เดินทางมาจากออสเตรเลียได้มาดูว่าสากลก,การเกษตรของเราเนี่ยได้มีโรงสีแล้วเรามีรงคัดมเมล็ดพันธุ์นะครับอีกหนึ่งโรง แล้วเรามีกลุ่มผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์นะครับได้ผลิตข้าวส่งให้กับสางสากลคู่ค้าก็ได้มาติดต่อคุยกับทางาสากลการเกษตรเมืองรับแรงจำกัดว่า,าเขาต้องการข้าวแข็งจากสากลการเกษตรเมืองรับแรงจำกัด ให้สากลการเกษตรเมืองรับแรงจำกัดเป็นผู้ผลิตแประปะรูปข้าวส่งไปยังต่างประเทศปัจจุบันนี้นะครับได้มีการส่งเสริมนะครับาการผลิตข้าวไปยังต่างประเทศออสเตรเลียสิงคโปร์มีพื้นที่อยู่ที่ประมาณ12,138ไร่มีสมาชิกที่เข้าร่วมโครงการ298คนแล้วหลังจากนั้นเราก็ได้ส่งเสริมสมาชิกผลิตข้าวนะครับเรา,าซื้อแพงกว่าราคาท้องตลาดนะครับ สมมติว่าราคาท้องตลาดราคา7,000เราก็จะซื้อแพงกับพ่อค้าอยู่ที่ประมาณ7,500ถ้าผลิตเป็นเมล็ดพันธุ์ 1, นะครับผ่านมาตรฐานนะครับจากราคาพ่อค้าซื้อ7,000เราก็จะซื้ออยู่ที่ประมาณ8,500บาทต่อตันนะครับอันนี้สมาชิกก็อยู่ดีกินดีโดยโกรมส่งเสริมนะักกากรสนับสนุนนะครับงบประมาณสร้างโรงอบขนาด350ตัน นะครับให้กับทางสกรการเกษตรเมืองรับเลีจำกัดโดยขณะนี้นะครับทางสกรการเกษตรเมืองรับเลีจำกัดนะครับได้มีโรงสีขยายลงสีเพิ่มนะครับเพื่อผลิตข้าวส่งออกไปยังต่างประเทศนะครับเป็นข้าวอินทรีย์นะครับตอนนี้ทางสกรการเกษตรเมืองรับเลีจำกัดพร้อมแล้วที่จะผลิตข้าวส่งไปยังต่างประเทศนะครับ สหกรณ์การเกษตรเมืองรับเรจำกัดได้มีการจำหน่ายเบียร์ยังประเทศส่งออกก็คือประเทศออสเตรเลียและประเทศสิงคโปร์ค่ะในส่วนของประเทศออสเตรเลียนี้ของเราจะมีการทำบรรจุภัณฑ์เป็นบิ๊กแบ็กและในส่วนของประเทศสิงคโปร์เราจะมีการทำเป็นก้อนละ1กิโลค่ะข้าวสหกรณ์ก็มีข้าวขาว49กกิโลนะคะของสหกรณ์นี่จะทำเป็นข้าวแข็ง5%นะคะโดยการจำหน่ายก็จะเป็นข้าวขาว 4 9กกิโลสกิโลและ5กิโลแล้วก็จะมีมะลิถุงละบรรจุแพ็คละ55 5กิโลค่ะแล้วก็ในส่วนของส่งออกก็จะเป็นแพ็คข้าว1กิโลก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะอัน,นเป็นข้าวมะลิกล้องนะคะเป็นแพ็คแพ็คปริมาณ1กิโลนะคะอันนี้จำหน่ายที่ประเทศสิงคโปร์ค่ะอันนี้จะเป็นข้าวบรรจุ5กิโลนะคะเป็นข้าวมะลิถุงสีทองตาซุ้มประตูเมืองนะคะของ ของสหกรณ์ละแลเองค่ะอันนี้จําหน่ายใน,ในประเทศนะคะ<น>ก็มีจําหน่ายตามทุกสาขาของสหกรณ์การเกรเรษตรเมืองลบแรจงจำกัดค่ะ